ครับเปาเป็นไงบ้างครับเล่นละครเรื่องแรกเป็นไงเลย
ก็ตื่นเต้นมากๆค่ะ แล้วก็ เป็นละครที่มีเพลงเข้ามา
อืม
ในนี้ด้วยนะคะ ก็รู้สึกสนุกมากๆ เป็นละคร romantic comedy มีตลกด้วย
อืม ยากไหมครับสำหรับหนังกับละครสำหรับเราเออ
ต้องปรับตัวอะไรยังไง
หนูว่าแตกต่างกัน
เออ
<laughs> ค่ะ เพราะว่าละครจะต้องมีบทที่พูดเยอะค่ะ แล้วก็เป็น ต้องยังไงคะต้องปรับตัวเหมือนกันสำหรับละครค่ะ
เออ อืมแล้วหนังล่ะครับก็ยังไม่มีอะไรให้เราได้อัปเดตกันใช่ไหมตอนนี้
ตอนนี้ยังไม่มีหนังค่ะ ตอนนี้ก็มีร้องเพลงกับมีเนี่ยนะคะละครเรื่องนี้ค่ะ
อืมเห็นว่าละครเรื่องนี้ต้องมาคู่กับพี่กัปตันด้วย
กัปตันด้วย
ใช
กดดันไหมครับกั่บเล่นกับรุ่นใหญ่ๆขนาดนี้เลย
เล่นกับพระเอก
<laughs> ก็ที่จริง ไม่รู้สึกกดดันค่ะเพราะว่า พี่กัปตันก็ถือว่าเป็นพี่ที่โตกว่าใช่ไหมคะแล้วก็เวลาเล่นเนี่ยเหมือนแบบส่งบทได้ดีค่ะ ก็มีแบบลองมาซ้อมกันบ้างแล้ว แล้วก็ลองต่อบทกันก็รู้สึกว่าก็พี่กัปตันก็ช่วยได้เยอะเลยค่ะ
น้องปอครับเห็นละครเรื่องแรกเงี้ยเราหนักใจในการที่จะรับละครเรื่องแรกนี้ไหมครับต้องแบบว่าใครช่วยแบบดูอย่างนี้
ที่จริงก็ รู้สึกดีใจมากกว่าค่ะ ที่แบบผู้ใหญ่ให้โอกาส ถือว่าผู้ใหญ่ก็ อย่างไงคะแบบดูมาแล้วว่าเหมาะสมกับเราอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยแบบว่าไม่ค่อยหนักใจเท่าไหร่
อยากเห็นน้องเปารีวิวพูดเหนือในบทเราต้องพูดเหนือ
ที่จริงก็มีแบบเรียนภาษากลาง <laughs> ฝึกภาษากลางด้วยค่ะ เพราะว่า ใน character คือแบบสมหวังก็คือจะต้องมาเรียนที่กรุงเทพแล้ว
อืม
ก็ต้องแบบว่ามีพูดกลางบ้าง แต่ว่าพี่ตั้มอะค่ะก็บอกว่า ถ้าเกิดหลุดเนอร์มาก็ไม่เป็นไร <laughs> เนอร์ได้นิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ อืม
ฝึกหนักไหมครับแบบเหมือนกับแบบเราต้องพูดภาษากลางแล้วกลัวไหมว่าเข้าบทแล้วเราต้องเกรงแบบตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ที่จริงหนูก็พูดได้ค่ะ แต่ว่ามันต้องตั้งสติก่อน <laughs> ใช่ค่ะ
อืม เรียกว่าแบบว่าในการถ่ายทำนี่เรามีอุปสรรคอะไรไหมครับมีปัญหาในการถ่ายทำละคร
ปัญหาล่ะคะก็น่าจะเป็นเรื่องพูด
อืม
<laughs> เพราะว่าเราจะต้องแบบว่า มีสติที่แบบจะต้องพูดกลางด้วย แล้วก็ บทพูดมันก็ต้องเยอะขึ้นด้วยค่ะนึกว่ามันก็ต้องมีหลุดบ้าง <laughs> ค่ะ
ถ้าสมมติว่า ถ้าสมมติว่าละครออกมาอย่างเงี้ยแฟนๆแบบว่าต้องมีการเปรียบเทียบอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าจะยอมรับกับสิ่งที่เขา
อืม
เออที่กระแสตามมาอะไร
กระแสได้ไหมครับ
เปรียบเทียบ
อืม
ระหว่างอันก่อน
เปรียบเทียบแบบว่าการร้องเพลงกับการเล่นละครอะไรอย่างเงี้ยอืม
อ๋อ ก็ อยากให้แบบว่ามองถึงการแสดงที่แบบหลากหลายอะไรเงี้ยค่ะ เพราะว่าหนูก็จะได้แบบว่าเล่นอะไรที่แบบหลากหลายขึ้นใช่ค่ะ
อืม
ก็ถ้าเกิดมีแบบพูดกลางก็คือแบบมันก็คือการแสดงในละครเรื่องนี้นะคะก็อยากให้มองเป็นการแสดง
ปอครับ อันนี้เริ่มติดใจงานแสดงแล้วหรือยัง
ที่จริงก็ติดใจตั้งแต่หนังนะคะ เพราะว่ารู้สึกว่าการแสดงละครหรือว่าหนังหรือว่าร้องเพลงเนี่ยมันก็สนุกหมดทุกอย่างค่ะ แต่ก็มีความยากที่แตกต่างกันไปค่ะ
เอาค่ะอัปเดตหัวใจนิดนึงตอนนี้เป็นไงบ้าง
หัวใจ <laughs> ยังว่างอยู่ค่ะ
เข้าวงการมาคุณแม่มีห่วงอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ก็แม่ก็ตามไปตลอดค่ะเพราะว่าแม่ก็ห่วงด้วยเพราะว่าเราก็ถือว่าเป็นผู้หญิงด้วยค่ะแล้วก็มาทำงานตรงนี้ก็ถือว่าเจอคนที่เยอะขึ้นอะไรเงี้ยแม่ก็มาเป็นเพื่อน
มีหนุ่มๆเข้ามาเยอะขึ้นหรือยังคะตั้งแต่เข้ามาทำงานในวงการ
ตั้งแต่เข้ามาก็มี มีแบบว่ามีคนเข้ามาเยอะทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายนะคะก็มีพูดแบบว่ายังไงอะมีพูดแล้วก็เหมือนมีคนรู้จักเยอะขึ้น
เออ
เข้ามาแบบแนวจีบๆเป็นแฟนอย่างนี้
มาเป็นแฟนยังไม่มี <laughs> ใช่ค่ะแต่ถ้าเกิดจีบก็อาจจะมีแบบพูดหวานๆบ้างอะไรเงี้ยค่ะแต่ก็ไม่ได้อะไร
ที่บอกไม่มีแฟนเป็นเพราะว่าแม่เราคุมตามประจำอะไรอย่างนี้หรือเปล่าเป็นเพราะแม่ห่วงอะไรอย่างนี้หรือเปล่าครับเปา
เออหรืออาจจะ เป็นเพ่อแม่หรือเปล่าเงี้ย สแกน
ก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งด้วยค่ะแต่ว่าตอนนี้ก็คือแบบเออทำงานทุกวันด้วยแล้วก็ทำงานทั้งวันก็อาจจะแบบไม่มีเวลาให้คนอื่น
เออ
เรียกว่าโฟกัสที่งานก่อน
ใช่ค่ะตอนนี้ก็ทำงานคือว่าตอนนี้ก็มีหลายอย่างทั้งเพลงด้วยละครด้วยก็ทำงานให้ดีที่สุดค่ะ
ถามถึงเพลงนิดนึงเป็นไงบ้างครับตอนนี้เปาเพลง
กระแสก็ดีค่ะกระแสดีก็ต้องขอบคุณแฟนๆนะคะที่ให้โอกาสเปานะคะเพราะว่าอัลบั้มนี้ก็ถือว่าเป็นอัลบั้มแรกที่ได้มีเพลง เพลงเป็นของตัวเองใช่ค่ะก็ฝากกันไว้ด้วยกรุณาอยู่ในระยะของความคิดถึง ค่ะ